สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรากันนะคะ ซึ่งเราจะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะคะ ไปกันง่ายๆ2คน ในระหว่างทางเราก็ผ่านชายหาดปากบารานะคะ บรรยากาศดีวิวก็สวย นั่งรับลมชมวิวตอนเย็นคือดีมาก แต่เสียดายมาถึงตอนเที่ยงแล้ว และแล้วเราก็ได้รูปมาแชะหนึ่ง จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรากันเลย จากชายหาดปากบาราถึงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา เราก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 7 นาทีนะคะ ในที่สุดเราก็ถึงที่หมายแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าอุทยานนะคะ ก่อนอื่นเราต้องจ่ายค่าเข้าชมสถานที่ก่อนนะคะ คนละ 20 บาท นี่ก็คือบรรยากาศข้างในนะคะ สังเกตเห็นได้ว่าวันนี้คนเยอะมาก วันที่เรามาจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าหากใครอยากได้แบบธรรมชาติคนน้อยก็แนะนำให้มาวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เดินเข้ามาประมาณ 100 เมตร เราก็จะไปตรงที่สะพานข้ามกาลเวลา อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆข้างใน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างหน้าสะพานข้ามกาลเวลานะคะ สำหรับใครที่สนใจประวัติความเป็นมาของสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว สามารถหยุดวิดีโออ่านเพื่อเป็นความรู้ได้นะคะ ซึ่งที่เรียกว่าสะพานข้ามกาลเวลาก็เพราะบริเวณนี้มีพบรอยสัมผัสของหิน2ยุคนะคะ คือยุคแคมเบรียนและยุคคอร์โดวิเชียน เสมือนว่าเราสามารถก้าวย่างข้ามกาลเวลาได้เพียงก้าวเดียว จากนั้นเราก็ไปชมวิวบรรยากาศข้างในกันต่อเลย สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ แนะนำให้เอาเสื้อแขนยาวหมวกมาด้วยนะคะ เพราะว่าร้อนมาก ตรงนี้จะเป็นที่พักสำหรับนั่งทานอาหารเครื่องดื่ม จะมีร้านค้าอยู่ข้างในนะคะ จากนั้นเราก็เดินต่อไปยาวๆเลยจ้า เดินไปเรื่อยๆเราก็จะเจอห้องพักสำหรับผู้ท่องเที่ยวด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะ เดินต่อไปเราก็จะเห็นบันไดขึ้นไปข้างบนได้อีกนะคะ เราก็จะขึ้นกันไปเลย ไปชมบรรยากาศข้างบนนะคะ ข้างบนจะมีศาลาพักผ่อนให้ด้วย ตอนขึ้นก็อาจจะมีกล้าๆกลัวๆนะคะ มันสูง บรรยากาศข้างบนนะคะ วิวคือดี แนะนำห้ามพลาด อีกสักแชะละกัน <laughs> จากนั้นเราก็เดินลงมาจากข้างบนเพื่อจะไปชมบรรยากาศข้างล่างค่ะนะคะ ถึงข้างล่างแล้วเราก็จัดอีกสักหนึ่งวิดีโอหนึ่งแชะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าสู่ยุคออโดวิเชียนนะคะ
ขโมย ข้ามกาลเวลา สะพานข้ามกาลเวลา สวยจัง ไม่นานว่ามันออกนี่นะหรือเปล่า ไม่นะ
อืม
นะเราจะครบรอบที่เราไปนั่งตรงนั้นแล้วเราจะเห็นแล้วนะ
ตอนนี้เรากำลังเดิน จะครบรอบแล้วนะคะ ฝั่งนี้วิวสวยมาก
ไปนั่งตรงนั้นไหมไปถ่ายรูป
สำหรับใครที่มาแล้วมาไม่ถึงตรงนี้คือพลาดมาก
ถ่ายไม่ได้
ถ่ายไม่ได้แล้ว
เป็นหินแบบสองแฉกอยู่
นี่น่าถ่ายรูปมาก
ไม่รอช้าเราก็จัดไปเลยค่ะ ผลัดกันถ่ายนะคะ เพราะมากันแค่2คน
ดูสิ
น่าเอาจักรยานมานะ
ดูสวยมากลาย เหมือนลายเสือเลย
แล้วดูหินย้อยนั่นดิ มันอยู่ได้ไงเนี่ยไม่หล่นมา
ถึงแล้วทุกคนเราสองคนก็เดินมาจนถึงเขตข้ามกาลเวลาแล้วนะคะ เราสองคนก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะ EP ต่อไปจะเป็นสถานที่ที่ไหน จังหวัดไหน รอชมกันต่อได้เลย เอ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป บ๊ายบาย